ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันใหม่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในการทรงนำของพระองค์นะคะ พี่น้องทั้งหลายในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะนำพระวจนะคำของพระเจ้าเพื่อที่เราจะหนุนใจ ซึ่งกันและกันในเช้าวันนี้นะคะ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะ บอกว่า ขณะนั้นเปโตรมาทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าหากพี่น้องของข้าพระองค์จะกระทำผิดต่อข้าพระองค์เรื่อยไป ข้าพระองค์ควรจะยกความผิดของเขาสักกี่ครั้ง ถึงเจ็ดครั้งหรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เรามิได้ว่าเพียงเจ็ดครั้งเท่านั้น แต่เจ็ดครั้งคูณด้วยเจ็ดสิบ พี่น้องทั้งหลาย ถ้าเราเอ่ยถึงเรื่องการให้อภัย หลายคนคิดในใจว่า เรื่องแบบนี้ได้ยินมาตั้งแต่เล็กจนโต การให้อภัยกับคนที่ไกลไกลตัวจากเรา เป็นเรื่องที่ไม่หนักใจกับชีวิตของเราสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคนที่ใกล้ตัวเราและคนที่เรารัก ที่ทำให้เราเจ็บ ที่ทำให้เราเสียใจ เป็นเรื่องยากที่เราจะให้อภัยกับเขา ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง เป็นต้นไปที่ข้าพเจ้าได้อ่านไปเมื่อกี้ เป็นคำอุปมาเรื่องเจ้าหนี้ที่ไม่ยอมให้อภัย เปโตรได้ถามพระเยซูว่า เมื่อมีคนทำผิดต่อเรา เราควรยกโทษให้กี่ครั้ง เจ็ดครั้ง พอไหม แต่พระเยซูตอบเปโตรว่า ไม่ใช่แค่เจ็ดครั้ง แต่ว่าให้เจ็ดครั้งคูณด้วยเจ็ดสิบ หมายความว่า เราไม่ควรที่จะ จดจำว่าเรายกโทษให้ใครไปกี่ครั้ง แต่พระเยซูสอนเราว่าเราควรยกโทษให้คนที่กลับใจ แล้วไม่ว่ากี่ครั้งเราก็ควรที่จะยกโทษให้กับเขาเสมอ เราจะเห็นว่าพระเยซูได้ยกหนี้ให้กับเรา เป็นการยกหนี้ที่พระเยซูชำระหนี้ของเราที่บนไม้กางเขน พระองค์ได้ตายเพื่อเราทั้งหลาย ชดใช้หนี้แทนเราทั้งหลาย แต่เราทั้งหลายได้จมอยู่กับการไม่ให้อภัย พี่น้องทั้งหลายเมื่อไหร่ที่เราไม่ให้อภัยคนอื่น นั่นหมายความว่าเรากำลังวางตัวอยู่นอกความรักของพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก พระองค์ให้เราเข้าใจและมีหัวใจแบบพระองค์คือ หัวใจที่มีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และยกโทษให้กับผู้อื่น พระองค์ได้เป็นแบบอย่างคือพระองค์ได้ยกโทษให้กับ คนที่เยาะเย้ยพระองค์ คนที่ฆ่าพระองค์ คนที่ทรยศต่อพระองค์ และตรึงพระองค์ที่บนไม้กางเขน บางครั้งเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่เราจะขอการยกโทษจากพระเจ้า แต่กลับยากที่จะยกโทษให้กับผู้อื่น การไม่ให้อภัยยังเป็นตัวขัดขวางไม่เพียงแต่พระพร แต่ว่ายังขัดขวางความก้าวหน้าในชีวิตของเราด้วย พระเจ้าให้เรายกโทษอย่างสุดใจ การให้อภัยนั้นมีเสรีภาพสำหรับชีวิตของเราทั้งหลาย การให้อภัยไม่ใช่การพยายามลืม แต่เป็นการที่เราจะไม่ต้องจดจำ พี่น้องท่านไหนที่ยังแบกเรื่องนี้อยู่ขอหนุนใจนะคะว่าให้เราวางลงให้พระองค์เป็นผู้จัดการ วางไว้ที่กางเขนของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงรู้วิธีการจัดการสิ่งเหล่านี้มากกว่าเรา ที่ไม้กางเขนนั้นมีการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ เวลานี้ท่านไหนที่ยังไม่ให้อภัยผู้อื่น อยากจะหนุนใจนะคะว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีและเป็นหัวใจของพระเยซู ดังนั้นให้เราก้าวไปข้างหน้าและให้อภัยผู้อื่น เพื่อที่ชีวิตของเราจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีสันติสุข เช้าวันนี้ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะคะ ในการดำเนินชีวิตขอพระเจ้าที่ทรงนำอยู่กับพี่น้องทุกคนค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ